อ่าโอเคก็อันนี้ line up เนาะสิบเอ็ดเอ่อสิบเอ็ด ตัวจริงนะครับก็สปอตไลท์ล่อไปสักสิบนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอาจจะได้ boost ด้วยนะก็อันนี้เนี่ยที่ผมเลือกมาเป็นตัวที่น่าสนใจในสปอตไลท์จริงๆนะครับไม่ได้เอาแบบตัวที่คิดว่ามันจะเก่งในเกมเพราะว่าอย่างกองหลังอย่างที่บอกไปว่ามีทางด้านของชื่ออะไรลูดิเกอร์โตโมลี่เนาะแบ็กซ้ายแบ็กขวามันก็มีลิสเจมกับนู่นนี่นั่นนะครับก็เป็นตัวที่แบบเอ่อมาลองหาเพชรในตมกันดีกว่าแต่ว่าทางด้านของคาเบลเชซุสเนี่ยก็เอ่อมีมาลองเล่นแล้วผมก็ชอบเขาอยู่แต่ว่าเออมันแบบเป็นตัวที่ค่อนข้าง underrated นิดหนึ่งคือคนไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับก็มาลองเล่นดูเนาะส่วนแอนโทนี อิแลงกาปียี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล เนี่ยกระโปกนะครับก็เลยมาลองดูปีนี้ดูเนาะส่วนคริสโตเฟอร์ก็ไม่เคยเล่นจริงๆจังๆนะเออเคยเล่นแค่เกมสองเกมแล้วแบบไม่ถูกใจอ่ะเปลี่ยนแม่งออกอะไรเงี้ยเออส่วนมาทิอุสนูเนสก็เป็นตัวแบบตัว bug นิดนึงนะตัวนี้นะครับ stat แม่งไม่ค่อยดีแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยเก่งมากในปียี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล ก็เลยเดี๋ยวจะมาลองดูกันในปีนี้นะอ่าโอเคก็เลยอยากลองดูว่าโอ้ยคีมินแจดูตัวใหญ่ๆนะดูตัวใหญ่ๆไม่คล่องเลยว่ะเพื่อน
คริสเตียนเอริกเซน
มีลุ้นอยู่นะครับ
เอ้ยคีมินแจลูกนี้ทำดี
จะ บอล
ไปมาทิอุสนูเนสมาแล้วกาเบรียลเชซุสลุคชอเอาไหวหรือเปล่าเอาไหวหรือเปล่าโอ้ยลูกนี้ไม่มุมเลย
ไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ
นึกว่าจะแบบว่าโลไดข้างเข้าไปให้แบบเดกีอาร์เวอร์อะไรเงี้ยเฮ้ยโอลิเวล่า
คริสเตียน เอริกเซน นานี่
คาลูลูนี่ก็กับของมิลานเนี่ย
ครับพวกเขาพยายาม
ในชีวิตจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนเกมเจอเชลซีตัวนี้เออคาลูลูเป็นแบ็คขวามิลานแต่ว่าในเกมอาจจะดีก็ได้เพราะว่าอย่างเอ่อชื่ออะไรนะ
กาเบรียลเชซุสทำได้ครับ
เอ้า ได้เฉยปีหน้าใหม่คิดว่าไหวไหมคือมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนิดนึงอันเนี้ยที่ผมจัดอันดับเนี่ยก็คือ tier list ของการยิงนะเพราะว่าอย่างเชฟเชงโก้เนี่ยข้อเสียของแม่งหลักๆเลยก็คือ
โอ้ผ่านไปได้เลยครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ
ไม่ค่อยขยันหาช่อง
นี้ก็เรียบร้อยครับ
นะข้อเสียหลักของเชฟเชงโก้เลยขี้เกียจเออถ้าจะเล่นให้ดีเนี่ยอาจจะต้องบวกแบบบวกสักห้านะเออแล้วก็จ่ายบอลเบี้ยวนิดนึงนะครับต้องรับสภาพมันหน่อยนะจ่ายบอลสั้นๆอะไรเงี้ย
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
ทำไมแบ็คมันเติมจังวะ
พวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับเป็นโอกาสทองของเขาครับ
เฮ้ยคริสโตเฟอร์กูเอาให้แล้ววะ
ครับ
อ๋อเลยว่าสปอตไลท์เนี่ย นะทำเป็นรวมทีมดีกว่านะ ไม่ขอทำรีวิวแยกแล้วกันนะครับ
สามารถ
<laughs> ขอทำรวมเลยได้ไหมครับ
ได้
ขอทำรวมเลยได้ไหมคร
กาเบรียลเชซุสัทำได้ครับ
บ ที่มันแบบเป็นระดับ Legendary อ่ะไม่ใช่ระดับสปอตไลท์อ่ะ
ความสามารถของเขายอดเยี่ยมจริงๆครับ
มึงดูดิมันจึ๊กจักจึ๊กจักกูต้องเสียเวลาสองสามตัวกว่าจะแย่งแม่งได้ ไปโอซินเฮน คราวนี้แหละโดนกูนอนเนาะเออ
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ยากมาก อ๋อจะชนะบาเยิร์นเหรอมันก็ ซินเฮนเก่งไหม work rate มันยังไม่ได้เป็นตัววิ่ง
เอาละครับ
โอ้โหมันดิ
เซฟไว้ได้อีกแล้ว
มึงจะเซฟไปไหนเนี่ยสัส โอ้เรียบร้อยจานไล่มันออก ไล่มันออกไป มันคือคนชั่วนี่แน่หนึ่งเหลืองโหกรรมการนี่กูบอกเลยว่ามึงอยู่ฝั่งแมนยูแล้วแหละดูทรง มาคริสโตเฟอร์ เอ็นครึมคูดะ
ยิงอย่างเฉียบขาดเลยนะครับและประตูครับ
นี่แน่ เอ่อตอนนี้กลางๆแล้ว พอไปอยู่บู๊ปุ๊บไม่เก่งเลยตอนอยู่สปอร์ติ้งเก่งกว่า ปียี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล นะเก่งเก่ง ปีนี้ผมว่ามัน
เขายังพยายามที่จะครองบอลกันอยู่ต่อไปครับ
ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยว่ะ แต่เกมรับก็ใช้ได้ครับ
แต่ก็ต้องพยายามที่จะหาจังหวะและ
คริสโตเฟอร์กูก็ปั่นเข้าไปดิวะ
ก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เออ
ลูกนี้เป็นประตูครับ
คริสโตเฟอร์ มึงรู้จักเปล่าเควินเดอะบอยแห่งบุนเดสลีกา
เวลาในครึ่งแรกนี้สามนาทีครับ
สบายสบาย
ได้ไม่ยาก
มุมมองแฟนบาซ่า ให้ใครในอินเตอร์ผมว่า ผมขอยิงลูกนี้ก่อน
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เคนเก่งไหมเก่งเก่งครับ
ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
สบายสบาย คนพากย์เนี่ยตัวดีเลยสัตว์คือถ้าไม่อยากหัวร้อนเนี่ยบอกเลยว่าอย่าฟังเสียงนักพากย์นะแม่งพากย์ไปเรื่อยเหี้ย
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ เขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
ถ้าฟังแม่งพากย์เนี่ยโอ้ถ้าเกิดไปแบบจดจ่อที่แม่งพูดนะ โคตรเครียด แบบเขาพลาดได้ยังไงครับกูเกลียดสุดก็คือนี่มันความผิดพลาดระดับประถมเลยนะครับแม่ยิงประตูได้เสียประตูอีกแล้ว โอ้มึงให้กูทำไงอะเพื่อน
ดูครับเอา ต่อบอลกันไปที่ฝั่งตรงข้าม และเขาก็ยิงเลยครับ
ฮะมึงจะให้กูทำยังไงฮะ
นี้ก็เรียบร้อยครับ
ก็มันโดนเนี่ย นี่มันลาลิก้าหรือเปล่าวะนะ
ได้อย่างแม่นยำอยู่แล้วนะครับนี้
ทำแบบอินโฟกราฟิกได้ไวมาก ไป อ่าอ่ากูว่าชนกัน
นี้ก็ทำได้เยี่ยม
กูว่าชนกันสบายสบาย
ประตูครับ
เวกเตอร์โอซินเฮน
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
นี่คูลูลูคาลูลูคาลูหู คูลูหาไปแล้ววัยรุ่นโอซินเฮนวาบเขาให้ สบายสบาย
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
สบายสบาย
จังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โห
ฮ่อ
นี้ก็เรียบร้อยครับ
วัยรุ่นเมกาจูไม่ใช่ไนจีเรียเท่าไหร่วะ สองพันละแสนล้าน
ผู้ตัดสินที่สี่ชูป้ายทดเวลาสามนาที
ก็ สองหมื่นอะสองหมื่น ประมาณสองหมื่นได้ทีมละล้านแล้ว
โดยรักษาด้วยลูก โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ
หลุดมาขนาดนี้บาโวมันจะเอาอะไรอยู่วะ
เฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
เอาเอาเอาอันเดโกเมสมึงเหลือหลาดิ ห้าแอนโทนีอีหลังกา
ก็เป็นโอกาสต้นๆของเขาเลยครับ
นะ
เป็นประตูครับ
โอ้โห นะเพราะว่าค่าพลังมันแบบคือมึงวิ่งไปแบบวิ่งไปแบบ
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับ
วิ่งอะนะ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
การให้อยู่นะการไม่อยู่
เอาลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ตัวมันจ่ายบอลดีแบบอลังการมากเลยนะ มึงจ่ายบอลดียังไงฮะกูทัว เอา เอาติดโถโอติดหา แวบแวบ เอาเอาเอา
อย่างเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
อุ้ยตายเลยตายเลยโอซีเนี่ยตายเลย
ก็บอกว่าเป็นประตูที่สวย
เอ้ย เอ้อ่าอ่าอ่า โอซินเฮนกูไปแล้วอืดอืดวัดกับกูเปล่า วัดกับกูว่าจาน
ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ
วัดกับกูว่าจาน
และลูกนี้ยิงเลยครับเอาลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โห เอ้ยเอ้ยบูสเตอร์บูสเตอร์บูสเตอร์ อืมเฮ้ยมันดูยิงไกลได้นะเนี่ย เอ้า
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โอลิเวล่าว่ะ เห็นความคมจากแฟรันเนี่ยในชีวิตจริงนี่มึงเพ้อฝันแล้ว
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันก็เป็นโอกาสต้นๆของเขาเลยครับ
ระหว่าง ซี เอเอ็ม
เป็นเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
กับซีเอ็มควรเสริมตำแหน่งไหนก่อนดีครับ แต่ถ้ากลางลุกดีอ่ะมันก็เล่นง่ายครับ
เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับแล้วเขาก็ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้ามันจ่ายไม่ถึงอ่ะกองหน้ามันไม่ได้บอล นูเนสมึงยืนมึงไม่วิ่งมาเอาบอลเร็วๆว่ามึงจะย่องทำไม
แต่ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
ไป มาทิอุส นูเนสกูรันแล้วนูเนสกูรันแล้ว
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
นูเนสกูรันแล้ว นูเนสกูรันแล้ว
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห โอ้โหเป็นประตูที่สวยงาม
ลูกเตะมุมเข้ามา
โอ้
มีเพื่อนอยู่พอดีครับ
ที่อย่างเยอะ
แต่ว่า
ไปเบียดอะไรตรงกลางเหรอครับ
จังหวะโชคไม่อำนวยนะครับ
หายใจออกหรือเปล่า
ยิงประตูนี้
โอ้ยเหนื่อย เอ้า
และเป็นโอกาสลองซ่อนของเขาเลยครับ
<laughs>
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
อีกฝ่ายเขางงว่ะ เออผมก็งงว่ะเฮ้ย
กำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
จะแบด โอซินเฮนยืนทำสากกระเบืออะไรล่ะวิ่งไปดิวะ โอ้โห โอซินเฮนไม่หาช่องอีลาก้าสู้ๆ แอนโทนีอีลันกา
น่าจะได้แล้วครับลูกนี้ และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้เขาพุ่งบอลไปชนเสาครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โอ้ โห ได้เฉย
เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับ
จีหลงก็
สาธิตปริบูลและคุณอดิศรพิทยาครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
เฮ้ย หลงดิพี่ หลงดิครับหลงดิครับ
ครับ สามตัวเขาได้สวยงามเลย
<laughs>
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
จี จี เลยเหรอเฮ้ย จี จี เร็วจังอะแอนดี้แคโรเดี๋ยวนี้
ขอทำจิ้มกันอยู่ครับ
เอ่อไม่ค่อยวิ่งหาช่องนะแบบว่าจะไปยืนรอหม่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้แล้ว
แม่ประสานงานต่อเป็นโอกาสทองของเขาครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ไอน่าจะก่อนไล่แบนเออ แอนโทนี
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เฮ้ย
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
คนอะไรทำไมมันเท่ได้ขนาดนี้
เอาละครับพวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับอ่า
โอ้โหเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคุณดีวะ เออต้องเอา line up มาได้ดูก่อนว่าไอ้คำว่านอก meta เนี่ย อะไร เป็นยังไงอะไรเงี้ย
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
เออเข้าสักทีไอเวน
ลูกนี้ก็เรียบ
ก็จะเข้า มาเร็วนูเนส นูเนสวาดบอลมาอย่างสวยคริสโตเฟอร์บอกสบายสบาย
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และเขาก็ยิงเลยครับ
โอ้โห
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับ
นูเนสปีนี้มันกลายเป็นสายจ่ายแล้วเหรอวะ งบแล้วแต่ เอฟ พี นะในแก๊ง ยู ซี แอล เล่นได้เลย ไอเวนี่
โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
เบียดกูจังเลย ทำไมกูยิงไม่ได้เหมือนตะบอย อ่า ต้องงี้ดิ
ที่สวยงามเลย
ต้องงี้ดิครับทำมาเป็นยิงใส่พี่โอซินเฮนจัดการหน่อยดิ
เอาเลยครับกำลังลุ้นเลยครับ โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
รัน
โอ้และลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
ปิ้ว ซื้อ ก็คือพอเขารู้เนี่ย
เอาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
มันก็เหมือนตัวขยะตัวหนึ่งอะ
และเขาก็ยิงเลยครับ
ฮะ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับประตูครับ
ยิงไกลเป็นคนเดียวไอ้น้อง โดนไปเลย โอเค
โยนเข้าไป
นูเนสเอาหน่อยไหม
เขายังต้องพยายามทำงานหนักต่อไปนะครับแล้วก็ต้องหาโอกาสที่จะเปิดเกมขึ้นไป
ไม่ได้วะ มึงแน่นเกินไปอะเพื่อน
มาเป็นโอกาสเลยครับ ลูกนี้เป็นประตูครับ
จะเอามายืน ซี บี ใช้ได้ครับใส่กระทิงกระทิงงูตั้งนะครับมันมีปี พี เอส จี ด้วยเก่าจัดนะครับเป็น limited ไปแล้วนะ โอเครอดอยู่
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับ แล้วเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ยมึงโหดจังวะคริสโตเฟอร์เจ็บเป้าไหมเนี่ย เสาเต็มไข่เลยให้หมด
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับ
เก่งอยู่
แฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
ค้ำฟ้าเลย ใช้คำว่าเก่งค้ำฟ้าเลยนะพวกเนี้ย
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
เอ้ยเวอร์
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
อีนี่เวอร์เลยจ้า สายดักบอลอะไรเงี้ยแต่มาซาอุยนี่คือแบบ ลูกบูลูกลูกบุญนี่เขาได้หมดเลยนะ
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เฮ้ย
ยิงเป็นประตูครับ
เอาอีลังกาไม่อยู่จริงเหรอวะ ทำไมมันเก่งขนาดนี้วะอีลังกา เฮ้ยกาเบรียลเล่นหน้าเป้าแล้วหาช่องดีจัดเลย
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ กาเบรียลเชซุสทำได้ครับ
ดูมันวิ่งดิมันวิ่งดีโอซิเทนอีกนะ คือราคาผมไม่รู้แต่ว่าตัวที่ดีเนี่ย ก็จะมีอูปานะครับอูปาเมกาโน แล้วก็ทางด้านของ ชื่ออะไรนะ
และลูกกาเบรียลเชซุสทำได้ครับ
เอ่ออูปาเมกาโนซูเล่นะครับแล้วก็ลูก้าเอร์นันเดส เออไปเล่นเกมเล่นเกม
เลี้ยงพาบอลผ่านไปได้ครับ แล้วก็เป็นบอล
เออเข้าแม่งสักทีแต่ว่า
ส้มของเขาเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยเสมอกันอีกครั้งแล้วครับ
เฮ้ยกาเบรียลเชียร์สู้สองลูกแล้วเหรอ
ต้องตะโกนสุดเสียงเลยนะครับยิงแบบนี้ครับ
อย่างนี้เราต้องปั้นนายซะหน่อยแล้วหรือเปล่า
โอ้โหซัดชนคานเข้าไปครับ
มันล่วงไปแล้วไม่ได้ปั้นแล้ว เออ เอามาดิเอ็นคุณ
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ
นักเรียนโอ้โห
กาเบรียลเชซุสทำได้ครับ
คนมันจะเกิด แฮตทริกไปเลยครับพี่น้อง โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาสู่กันสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่าทีมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มที่ ด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับเนาะอ่ะสำหรับสองตัวนี้นะครับไม่มี skill ใดๆในเรื่องของการเสริมการเปิดบอลเลยแล้วกันก็ถามว่าเปิดดีไหมสองตัวนี้เนี่ยถือว่าช่วยในเกมรุกได้ค่อนข้างดีแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเอา แบ็กซ้ายแบ็กขวาเอ้ยไม่ใช่เราเอาตัวรุกของเราเนี่ยเป็นตัวเล็กทั้งหมดเลยมันก็เลยมีโอกาสได้โหม่งเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเนาะเอ่อแต่ว่าพูดถึงเกมรับเพียวๆเนี่ยสองคนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับอ่าแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นนักเตะแบบเนี้ย อาจจะหาทีมลงยากนิดนึงนะครับอย่างโอลิเวล่าก็ต้องไปเล่นนาโปลีหรือว่าอย่างโฮฟีเนี่ยก็ต้องไปเล่นแบบเอ่อ พี เอส วี หรือไม่ก็เป็นทางด้านของวูฟเอ่อวูฟแฮมตันอะไรเงี้ยเออก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ทั่วถึงสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเกมรับดีชอบเลยนะสองคนนี้เกมรุกก็มีส่วนร่วมในการเปิดในการอะไรอย่างนี้ดูนะเออแล้วก็ที่สำคัญคือมันตัวค่อนข้างใหญ่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่อย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็คิมแทวานกับเอ่อคูลูลูเอ่อคารูลูนะครับก็ถือว่าดีใช้ได้เลย เกมรับไม่แย่เลยนะครับแต่ว่าคิมแทวานเนี่ยต้องระวังนิดนึงคือในเรื่องของการชนบางเหลี่ยมเขาชนแล้วแบบ เอ่อบังเอิญมันเป็นเหลี่ยมที่แบบตัวเองเสียเปรียบแล้วไปแย่งมาได้เขาอะได้บอลมาแล้วเขาจะเซมันก็อาจจะทำให้เขาโดนแย่งบอลคืนได้แต่ส่วนคารูลูก็ ก็ดีนะไม่วันนี้ไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่โดนเนี่ยจะเป็นลูกยิงไกลซะมากกว่านะครับแล้วก็เป็นลูกแบบฮะอย่างเงี้ยเออคือแบบโดนได้ไงอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเก็บงานได้ดีแล้วก็ถ้าคิมแทวานไปอยู่ full นาโปลีเนี่ยถือว่าแจ่มเลยนะถ้าเกิด full team เนี่ยความเร็วมันได้เพิ่มด้วยแหละก็อารมณ์เป็นประมาณคล้ายๆอาราโคอ่าประมาณนี้เลยอาราโคหรือว่าคล้ายๆแบบฟานไดนะครับแต่ว่ามันจะมีความโซเซมากกว่าฟานไดนิดหนึ่ง นะครับคารูลูนี่ก็ เอาไปแทนพวกโตโมลี่ได้นะครับมีความแบบ ความเร็วใกล้ๆกันเนาะเออเนี่ยบวกห้าก็แบบ speed ต้นความเร็วก็ครบแล้วนะนะครับถ้าเกิดอยากให้แบบแน่นๆก็บวกเพิ่มไปก็ได้เนาะไม่มีทักษะโค้ชอะไรเงี้ยเอ้ยไม่มีนิสัยไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็คู่มิดฟิลด์มาทิอุสนูเนสกับชูอาเมนี่เนาะก็ มาทิอุสนูเนสเนี่ยมันถูกปรับมาให้จ่ายบอลได้ดีขึ้นเยอะมากนะครับอ่าแต่ว่าเกมรับเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เป็นกองกลางที่แบบเป็น ซี เอ็ม ไปเลยอ่ะเป็น box to box มากกว่านะครับก็เกมรับไม่ได้แน่นมากแต่ว่าหลักๆก็จะไปเน้นในการเชื่อมเกมการจ่ายบอลมี killer pass เทพๆให้เห็นอยู่ช็อตหนึ่งแล้วก็ยิงไกลก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับเนาะอาจจะไม่ได้มีบทบาทในเรื่องของการยิงมากแต่ว่าก็โอเคชูอาเมนี่ก็เกมรับแน่นแต่ว่าอาจจะติดเชื่องช้าไปนิดนึงเรื่องด้วยความเร็วมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็น้ำหนักอะไรพวกนี้ค่อนข้าง ถือว่าใหญ่ถ้าเทียบกับพาทริกเวล่าที่เป็นทีมชาติฝรั่งเศสด้วยกันแล้วเนี่ยอาจจะดูไม่ดีแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับคาเซเมโลก็ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับในเรื่องของรูปร่างที่แบบดีแล้วก็คุมไม่ได้ยากมากเกินไปเนาะต่อมาเอ็นคุนคูนะครับ ก็ ถือว่าเป็น นักเตะที่ดีนะสำหรับผมเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเทียบกับปียี่สิบสองซีซั่นเนี่ยอาจจะติดในเรื่องของ เอ่อความคล่องตัวที่มันน้อยไปนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดคล่องกว่านี้เนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่านี้หน่อยแล้วก็เหมือนตัวนี้ เท่าที่มีคนบอกมามันส่วนสูงมันหายไปสี่เซนเนาะเออจากปีก่อนๆนะครับเหมือนจะเป็นยี่สิบสองซีซั่นกับปีนี้แหละที่ส่วนสูงมันเตี้ยลงไปสี่เซนนะครับทั้งที่มันอายุแค่ยี่สิบห้าปีนะอยู่ๆก็เตี้ยลงแล้วนะนักเตะ <laughs> เออแต่ว่าก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีจ่ายบอลดีนะครับแล้วก็ยิงไกลได้นะเออเท้าซ้ายก็เออแล้วก็เข้ามาเล่นในกรอบเขตโทษค่อนข้างทำได้ดีนะครับแต่ว่า อาจจะติดไม่คล่องแค่นั้นแหละนะติดอย่างเดียวเลยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ถ้าเอามาเล่นกลางรุก แล้วก็สองคนนี้นะครับเอ่ออีเลนกากับทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับ ก็อีเลนกาเนี่ยเสียดาย skill move อย่างเดียวเลยนี่ครับมันเป็นตัวที่ควรจะมีทักษะแล้วถ้าเกิดเราจะเล่นแบบว่า skill move สำหรับผมเนี่ยผมอยากได้แบบบวกแปดเลยนะเพราะว่ามันจะต้องห้าดาวเท่านั้นนะผมถึงจะเล่นแล้วโอเคแต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าดีแต่ว่าเสียดายน้องเขาไม่มี speed dribbler แล้วจังหวะพอแบบออกริมเส้นมันต้องใช้ความเร็วอ่ะมันค่อนข้างลำบากมากๆนะครับในการพาตัวมันออกไปแต่ว่ามันมีความแข็งแกร่งนะเออเห็นอย่างเงี้ยมันแข็งอยู่นะแล้วก็ ไปกับบอลได้เรื่อยๆนะครับเลี้ยงบอลค่อนข้างดีแล้วก็จบสกอร์อาจจะไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่แต่ว่า low driven ที่เป็นลูกหากินของเกมนี้ก็ถือว่ายังทำได้ดีอยู่ส่วนวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ เอ่อเกือบจะดีแล้วมีความคล้ายๆเอโต้กับด็อกบาผสมกันสองคนนี้นะเออบอกเลยว่ามีความเร็วจี๊ดจ๊าดแล้วก็ยังเบียดได้ด้วยนะแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของการยิงนอกกรอบเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยมุมมากนะแต่ว่าพลังการยิงเนี่ยดูรุนแรงก็จะไปเก่งในกรอบเขตโทษเพราะว่า เอ่อเท้าซ้ายของเขาเนี่ยมันแค่สามดาวแต่ว่าเวลาไปยิงในกรอบเนี่ยก็ถือว่าคมใช้ได้นะครับเนาะแล้วก็ ตอนท้ายเอาไปเล่นแบบด้านข้างก็ถือว่าดีอยู่นะส่วนกาเบรียลเชซุสก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปจับเขาเล่นเป็น อาร์ ดับเบิลยู ตลอดเลยแต่ว่ามันมีส่วนร่วมกับเกมน้อยมากนะครับเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่มี speed dribbler เหมือนอีลังกาเลยแต่ว่าเหมือนความเร็วอีลังกาจะเยอะกว่านิดหน่อยเนาะแล้วก็ไม่รู้เพราะอะไรนะดูอีลังกาดูเร็วกว่าหน่อยนะครับเออก็เลยรู้สึกว่า จางนิดนึงแต่ว่าหลักๆที่จับได้เนี่ยก็คือ คล่องมากๆนะครับคล่องเล่นร่วมกับเพื่อนสนุกจังหวะพลิกตัวเนี่ยเร็วแล้วก็ดู smooth มากเลยนะเออแล้วพอมาเล่นเป็นกองหน้าเนี่ยก็คือหาช่องดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับกาเบรียลเชซุสถ้าจะเล่นจริงเนี่ยก็ควรเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้าเนาะเออแล้วก็การจบสกอร์ในกรอบเนี่ยถือว่าคมใช้ได้ถ้าบวกห้าอยู่ full แมนซิตี้หรือว่า full อาร์เซนอลถือว่าเป็นตัวที่ เอ่อฝากความหวังไว้ได้อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าหาช่องดีแล้วก็เอ่อพอมันเป็นแบบบวกห้า speed มันก็จะได้ชดเชยมาในส่วนของการที่เขาไม่มี speed dribbler หรือจะใส่ first touch ไปก็ได้เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเอ่อ Full Team Spotlight เซตแรกก็เดี๋ยวเซตต่อๆไปเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.
Couch.